เตือนภัยนะคะคนขับรถตอนนี้กูโดนพิกัดอยู่ที่เกาะสมุย และความโชคดีของฉันคือบริเวณนั้นตรงข้ามกับที่จอดรถคือบ้านตำรวจแล้วตำรวจอะเดินเข้ามาช่วยกู
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เตือนภัยนะคะคนขับรถตอนนี้กูโดนพิกัดอยู่ที่เกาะสมุยฉันขับรถตอนกลางคืนหลังจากเลิกงานประมาณสามทุ่มมีรถเอ่อมีมอเตอร์ไซค์คนนึงขับตามกูมาแล้วก็บอกว่าพี่เหยียบแมวผมพี่เหยียบแมวผม พี่ต้องรักษาค่าดูแลแมวผม กูแบบ กูเนี่ยนะเหยียบแมวกูยังไม่เห็นเลยพี่ขับรถเร็วมากรถติดอีดอกกูขับรถได้สิบกว่าความเร็วสิบกว่า มึงก็จะไหม แล้วกูคือคนที่ระวังเรื่องการขับรถมากมึงก็ใจปะยิ่งแมวยิ่งอะไรคือกูขับช้ามากรถอะ พี่ต้องจ่ายค่ารักษาแมวผม ก็บอกว่างั้นก็ ไปเอาบินมาไปเอาบินค่ารักษามาแต่พี่อะขับรถไม่เร็วเป็นไปไม่ได้ที่พี่จะเหยียบแมว ก็บอกว่าเออพี่ต้องรักษา ก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็ไปโรงพยาบาลเพื่อนพี่เพราะว่าอีฉันมีแมวสามตัวฉันรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเดิมอยู่ที่ละไมก็ไปโรงพยาบาลตรงนี้ คลินิกสัตว์ ฮะ ไม่ผมอะ จะเอาเงินห้าร้อยเพื่อจะไปซื้อยาแก้ปวดให้แมวแมวกินยาแก้ปวดยาแก้ปวดแมว กูก็เลยแบบอ่ะไม่ใช่ละ กูเริ่มแบบปรับหน้าต่างขึ้นสูงแล้วความโชคดีของฉันคือบริเวณนั้นตรงข้ามกับที่จอดรถคือบ้านตำรวจแล้วตำรวจมองอยู่แล้วตำรวจอะถ้าจำไม่ผิดอะรองผบ.หรือว่าผู้กำกับ อยู่ที่สมุยนี่แหละ เดินเข้ามาช่วยกูแล้วเข้ามาคุยอะ ขอบัตรประชาชนแล้วเขาบอกแล้วเขาก็ผู้ชายที่แบบว่าเป็นเหมือนมิจฉาชีพมิจฉาชีพอะทำหน้าลึกลักมากงั้นไม่เอาตังค์แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ เอารถออกแล้วตำรวจบอกว่ามึงรู้ไหมที่มึงจอดรถแบบเนี้ยมึงจอดแบบเนี้ยถ้าเขาชนขึ้นมานะมึงผิดเต็มๆเลยแล้วหมาแมวอ่ะสมควรอยู่ในบริเวณที่เป็นที่รับผิดชอบของมึงถ้ามาอยู่บนถนนมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคนขับรถ โหมึงแบบเป็นเรื่องใหญ่แล้วเขาบอกกูว่าทีหลังถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องหยุดรถเลยไม่ต้องถ้าแบบไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่า พวกนี้มันมาในแบบ คนแบบเอ็นดูอ่ะเอ็นดูสัตว์เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านกูมีแมวมึงก็จะไหมตำรวจบอกแล้วความที่แบบกูกูยังเลิกลักอยู่ตอนนี้นะกูยังรู้สึกกลัวอยู่เลยเพราะกูรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแบบ กูเพิ่งโดนอ่ะพี่เจโดนก่อนหน้านี้คือ โดนเรื่อง มาขอตังค์เพราะว่าบอกว่าขับรถแล้วทรายหรือว่าหินอะไปโดนแล้วทั้งที่พี่เจยังไม่ได้ขับรถ มึง คนที่ขับรถมึงต้องระวังนะกูอะโดนแล้วแล้วเราเกาะสมุยอะอยากให้ระวังมากๆเลยเว้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาเจอแบบไหนบ้างแล้วฉันผู้หญิงคนเดียวตอนแบบเกือบสี่ทุ่มอะระวังนะคะทุกคน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ